เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงบอสครับ
ครับผม
มึงจะทำเสียงนั่นทำไมวะไอ้เหี้ย
เอาออกสู่สาธารณชนมึงก็ต้องเป็นคนดีป่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงไงกูเลวกันเลวก็ล่าถึงไหนเนี่ย
คนดีมากมักเวน
เจอเกทองแล้วกูไม่เข้าใจมันฮิตเหี้ยตั้งหนา
มึงลองทุกตัวโน่ไอ้เหี้ย
โอ้ <laughs>
มันจะเป็น
request กันไม่ได้นะครับอยากฟังเพลงประเภทไหนประเภทหนึ่งประเภทสอง อึ๊บ
แหม
อะไรเนี่ยมีคนถามใน League Community ว่า Kindred ถือว่าเป็น furry ไหมครับ
อึ๊บดำอึ๊บ
ก่อนหน้านี้เด็กดีอะไรโปรโมทไอ้โน่นะ
ไอ้เว็บเด็กดีไงอ่านนิยายอ่ะนิยายเรื่องอะไรนะ
เป็นหมอผีใช่
โอ้
อ๋อเกิดมาเป็นหมอผีอ่ะไอ้นี่มึงแอบ tie-in ปะเนี่ย
เขียน หรืออันเดียวกันเออเฮียโดนเนอะโดนบอดไว้แล้วกันวะเนี่ย
ว่าแต่อุ้ย ว่าแต่อย่าลืมไปอ่านนิยายเกิดมาเป็นหมอผีได้นะครับจะหา
เรียบร้อย
น้ำเอาเปล่า
ไม่ออกแน่
ไอ้เหี้ยนี่แฟดไปแล้วดูว่ะแต่กูยังแล้วกูกำลังจะเสีย
ไม่ไอ้เหี้ยเสียแน่ๆ อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อย
ซะด้วย
ไปเพื่อนชนหมัด
ชนหมัดไอ้เหี้ย
ช็อตโง่ๆต้องชนหมัด
เดินมาแล้วกันไหววะ
ไหวไหวไหว
แอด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 
ครับนายแอดเองครับ
โดนด้วย
อุ้ยแรง
ละนี่กูยิงกูยิง
แรงมากมูมูอ่ะแรงมากเลย
กูยิงกูสไลด์
แรงจริง โง่เลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไม่กดท่าสองไงนี่
เกือบ
เฮ้ยตะกี้อะไรนะ
ไง
ตะกี้โง่
ไอ้โง่
ไป ชนมือ
ไม่ไง
ฮะ
ช็อตโง่ๆต้องชนหมัด
ฮะ
โอ้ฟาก
ฮะ
ตายหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไอปอนเอาอยู่
เอาอยู่ เอาต่อจริงด้วย
ที่กูเอาชีวิตโง่ๆของกูไปแลกให้มึงแม่งไร้ค่าเลยวะ
โง่ปะโง่ปะ
ชกเลยไม่ชกหมัดนะชกปากมึงด้วย
ยังไม่มีป้อมแตกด้วยซ้ำ
โอ้โห damage แล้วน่ะ
ไม่ได้มายี้มาแรงยังวะเฮียสมเป็นตัวโง่ๆอย่างเงี้ย
โอ้โหเฮียดูเลือดเลยเนี่ยไอสัตว์จริงปะเนี่ย
สมเป็นตัวโง่ๆอย่างเงี้ย
ยังคอมโบยังคอมโบไม่เป็นนะ
โอ้ยอีห่าแอด
โอ้
อย่านะ
สมเป็นตัวโง่ๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอปองมึงสมัครแคสเราเลย
เดี๋ยวกูลงชื่อสมัครแค่นะชื่อทีมว่าผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบางผ้าขาวบางตามสมาชิก
อืม อ๋อไม่ทีมกองกากเอาไว้กองกากเลยทีมแล้วอะ
หาย
โอ้โห
โอ้คุณปอนอะไรอ่ะเมื่อกี้หนูเพิ่งกระพริบตาเองจอมืดแล้ว
ไอ้แค่ทีเดียวเอง
เอ้า
ไอ้เหี้ย
หมดตาบอดสีไงเพื่อนกูดึงเสื้อไว้นะเมื่อกี้เนี่ยมันกูเข้าไปแล้ว
ขอนี่เสื้อขาดเลยไอ้เหี้ย
มันไม่มี
โดน ดึงจนเสื้อขาดแล้วตัวเนี้ย
ดึงจนเสื้อขาดแล้ว ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย มาแล้วครับเขาหลังจังหวะนี้ตีตีตี
อุ้ย โดนถัง
อืมอืมอืม
เอาไปลงคอนเทนต์ได้เลยนะเนี่ย
มอนเทครับลงมอนเท
ลงอะไรอ่ะเลย
โง่ชิบหายแค่กด Q แล้วก็เอลงพื้นไหนเหี้ย
คือแบบเอาไปลงคือ
คอนเทนต์ไง
นี่มอนเทเลยนะ
แบบพวกหลงตัวเองจัดๆเลยนะ
ไอ้เหี้ยมอนเทมันต้องยิ้มมันควรเป็นยังไงวะไอ้สัตว์กูถามจริงๆ
เออ ผมเคลียร์วิเดียนบนให้แล้วครับนาย
เนี่ยดีสุดแล้ว
เขียนทำเหี้ยอะไรนะ
มึงเป็นซับมึงเคลียร์ทำไมเนี่ยไอ้สัตว์
ผมจัดการให้แล้วครับนาย
ผมจะจัดการที่เลนล่างให้ครับนาย
โอ้ยเหี้ยแต่ละตัว
ไปน้ำไปโดนยิงทีเดียวตาย
มันไฟแล้วมันไฟแล้วมันไฟแล้ว
อุ้ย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 
นี่เป็นไง
เฮ้ย
ตัดหลบกระสุน
แฟดไปหามันด้วยเป็นไงล่ะ
ไอ้ยื้อที่มันก็หลบกระสุนไม่ได้อ่ะ
อะไรวะเนี่ยเล่นกับใครอยู่เนี่ย
กูแฟนหลบกระสุนนะเมื่อกี้กูแฟนหลบกระสุนแล้ว
ฉันก็โง่ต้องจดหมาย
เกมจบแล้วป่าวะเพื่อนกูถอด
จบแล้วไอ้เฮีย
จบแล้ว
ชื่อออกแคสแป๊บนึงนะ
ทิปหายอะ
มึงวางมาด้วยนะ
อ่า
จนบัดเพื่อน
โหโคตรโง่เลยชนหมัดเพื่อน
ไปไป ชนมาชนมา
เอ้
ไอ้เหี้ย
ย
เอา moment ดีๆตาหน้าไปแต่นี้เอา funny moment ไว้ก่อน
กูกลัวไม่ได้ funny moment ทุกคลิปไปดิไอ้เหี้ย